ลูกค้าจะลืมเลือนคุณไปนะคะถ้าคุณไม่กระตุ้นการทำการตลาดไม่ขยายผ่านช่องทาง ฟรีๆนะคะผ่านเครื่องมือฟรีๆดีๆที่มันทวีคูณให้คุณผ่านระบบออนไลน์นะคะไม่ว่าจะช่องทางไหนนะคะคุณอย่าคิดว่ามันคงไม่ใช่กลุ่มลูกค้าของเราหรอกมันไม่ใช่หรอกมันไม่ใช่หรอกแต่เราจะทำยังไงนะคะแต่เราจะทำยังไงนะคะให้เขาจดจำธุรกิจของเราได้สินค้าเราได้แบรนด์เราได้นะคะ การบริการของเราได้นะคะไม่ว่าคุณจะทำอะไรผ่านออนไลน์นะคะ Facebook Line YouTube TikTok ทุกอย่างคือการรับรู้ของแบรนด์การรับรู้ว่าเรามีนะคะสินค้าและบริการคือคนที่รับรู้คือคนที่มองเห็นเขาจะกดไลค์หรือไม่ไม่ต้องสนค่ะคือเขาเห็นเขาดูเขาจำ เขาเห็นเขาปัดทิ้งแต่เขาเห็นถูกไหมพฤติกรรมเราก็อย่างนั้นคือเรายังไม่อ่านหรอกแต่รูปภาพสะดุดละทำอะไรอ๋อทำนี่คือวันหนึ่งเขาจะกลับกลุ่มเหล่านั้นนะคะอาจจะกลับหรือแนะนำสินค้าและบริการของคุณให้คุณแบบฟรีๆนะคะแปลว่าไม่ว่าอะไรก็ตามนะคะทุกช่องทางนะคะผ่านโซเชียลมีเดียนะคะคุณต้องทำค่ะคุณต้องทำได้แล้วนะคะอย่าคิดว่ามันไม่มีประโยชน์มันมีประโยชน์ทุกอย่างแล้วเราหนีไม่พ้นระบบออนไลน์แล้วค่ะถ้าวันนี้คุณอยากให้ธุรกิจของคุณมีฐานลูกค้ามากขึ้นนะคะกลุ่มลูกค้าใหม่ๆเข้ามานะคะและสร้างการจดจำให้ลูกค้าได้ตลอดเวลานะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าคุณต้องการนะคะนำเสนอธุรกิจของคุณเรื่อยๆนะคะ คุณก็ต้องทำการตลาดผ่านระบบออนไลน์ผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆนี่แหละค่ะเป็นตัวช่วยยิ่งธุรกิจเราเป็นธุรกิจเล็กๆนะคะและขาดคนทำการตลาดให้นะคะคุณต้องทำเองผ่านระบบออนไลน์เหล่านี้ที่จะช่วยคุณได้นะคะณวินาทีนี้นะคะการทำการตลาดออนไลน์คือการ ทำด้วยต้นทุนต่ำแต่มีประสิทธิภาพทวีคูณนะคะหาลูกค้าได้กลุ่มที่กว้างขึ้นนะคะเพียงคุณใช้เครื่องมือฟรีๆดีๆเหล่านี้ให้เป็นประโยชน์ใช้ให้เป็นค่ะถ้าคุณใช้เป็นคุณจะรู้ว่ามันมีประสิทธิภาพมากนะคะวันนี้ไม่เริ่มไม่ได้แล้วต้องเริ่มได้แล้วนะคะสำหรับทุกธุรกิจต้องบอกเลยว่าสำหรับ ทุกธุรกิจนะคะไม่มีคำว่าธุรกิจฉันไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช่ไม่ตรงไม่ได้ค่ะต้องมีค่ะเพราะว่าพฤติกรรมของกลุ่มลูกค้าของคุณเปลี่ยนไปแล้วนะคะการรับรู้ว่าเรามีตัวตนเป็นสิ่งสำคัญบนโซเชียลมีเดียค่ะ